สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพา มาเลี้ยงแหนแดงนะครับ ในกะละมังนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำลงนะครับ น้ำลงใส่กะละมังนะครับ มันใกล้ๆเต็มพู้นล่ะครับ แล้วเราก็เอา อั่น ขี้งัวขี้ควายแห้งนะครับ ใส่จักกำหนึ่งก็ได้นะครับ อย่าใส่หลายเกินไปนะครับ ถ้าเราใส่หลายเกินไปนี่ มันสิเฮ็ดให้น้ำเรานี่มันเค็มนะครับ ก็แช่ไว้จักคืนหนึ่งก็ได้ครับ คืนหนึ่งสองคืนแล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็จักคืนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ซาวเอาพวกไอ้เศษเฟืองเศษหยังออกนะครับ ถ้าเกิดว่า อั่น เราใส่ขี้งัวหลายเกินไปนี่ มันสิเค็มนะครับ สิรู้ได้จั่งใดว่ามันเค็ม มันสิผ่านไปสมมุติผ่านไปจักมื้อสองมื้อนี่สามมื้อนี่ครับ มันก็สิเริ่มเกิดฟองนะครับ เป็นฟองขึ้นตามข้าง ข้างหน้าเลยครับ ผิวน้ำนี่ มันสิเกิดเป็นฟอง แม่นเราเอาแหนลงไปปล่อยนี่มันก็สิแดงเข้าแดงเข้านะครับ นี่นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ หนาขนาดใดครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ มันสิซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ แหนแดง อะโซล่าไมโครฟิล่านะครับ นี่เบิ่งนะครับ มันสองสามชั้นนะครับ มันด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 ันกันขึ้นบักอย่างหนาเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ หนาขนาดครับ เนี่ย เอาเอามาจักยุบหนึ่งก็พอนะครับ บ่ต้องใส่หลาย ถ้ามันบ่เค็มนี่มันขยายเร็วบักอย่างคักเลยครับ นี่ ปล่อยเลยครับ ส่ำนี้ล่ะครับ ส่ำนี้ก็พอ กะละมังหนึ่งนี่ แล้วก็ข้อสำคัญ เราเลี้ยงใส่จั่งซี้ เราก็ให้มันอยู่ในร่มประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สลัวสลัวนะครับ คันเราใส่แดดมันก็อาจสิ อาจสิ อาจสิตายนะครับ ของผมเลี้ยงไว้นี่ก็กางสแลนว่าซั้นเราก็ใส่ในร่มไม้ที่มันสลัวสลัวนะครับ ประมาณจักอาทิตย์นี่ก็เต็มกะละมังนะครับ